Bitcoin อาจจะราคาปรับฐานอีกก็ได้นะครับที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับสหรัฐ ซึ่งเหตุผลเป็นเพราะว่าอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ เรามาจั่วหัวนะครับว่า Bitcoin เนี่ยราคาอาจจะปรับฐานที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์อีกก็ได้นะครับ เนื่องจากอะไรนะครับ ประเทศจีนเนี่ยมีการไฟดับครั้งใหญ่นะครับ และก็ส่งผลให้ราคา Bitcoin เนี่ยอาจจะร่วงไปถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสยามบล็อกเชนนะครับ มีนัก วิเคราะห์ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อวิลลี่วูนะครับ ก็เป็นเครือข่าย เป็นนักวิเคราะห์เครือเครือข่ายบล็อกเชน ได้กล่าวถึง Bitcoin เนี่ยอาจจะร่วงในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สาเหตุที่แท้จริง นะครับ ประเทศจีนเขต ซินเจียงของจีนมีไฟดับครั้งใหญ่นะครับ ส่งผลให้เครือข่ายการขุด Bitcoin ลงอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับตัวผมนะครับ อ่า อันนี้ก็บอกวันที่ สิบแปด วันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ราคา Bitcoin เนี่ย เอ่อ ส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของ Coinbase อย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องของไฟดับที่จีนด้วยนะครับ ทำให้ลดพลังการขุดลง อันนี้ก็เป็นส่วนนะครับ แล้ววูเขาบอกว่า นะครับ Bitcoin เนี่ยมีจำนวน เก้าพัน btc นะครับ เก้าพัน Bitcoin เลยทีเดียว ถูกโอนไปยังเว็บ Binance นะครับ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยคาดการเงินเหล่านี้โอนมาจากวาน ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ ในประเทศจีน แต่มีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้นะครับ มีคนหนึ่งที่ได้เสนอมาที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้นะครับ โดยนายอดัม คอนชา คอนชารันนะครับ ก็ หุ้นส่วนบริษัทนะครับ เคนเน่ฮิมนะครับ เวนเจอร์ เวนเจอร์ นะครับ ได้กล่าวว่าความคิดเหตุการณ์ไฟดับ ในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ในประเทศจีนที่มีความเกี่ยวข้องกับ Bitcoin ที่ร่วงลดลง นั้นเป็นเรื่องที่ไร้สาระยิ่งดีนะครับ ก็ทางอดัมนะครับ คอชาน คนนี้นะครับ ก็ได้นำเสนอ ทฤษฎีนะครับ ที่ต่อต้านกับ วิลลี่วูนะครับ ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ และ วูนะครับเขาก็ได้กล่าวว่านักลงทุนระยะยาวนะครับ ก็ได้มีการเข้าซื้อ Bitcoin มากยิ่งขึ้น เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว และถือว่าเป็นครั้งใหญ่นะครับ ที่สุดท่ามกลาง ราคาที่หดตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ในระดับที่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งเปรียบราคาที่ลดได้ถึง จาก หมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวนะ ซึ่ง สองทฤษฎีนี้นะครับก็ พยายามที่จะหักล้างนะครับโดยนายอาดัมเนี่ยเขาพยายามที่จะหักล้างวิลลี่วูนะครับว่า ราคาบิตคอยน์เนี่ยจะอาจจะไม่เกี่ยวเลยก็ได้ ซึ่งสำหรับส่วนตัวผมผมเชื่อว่าเป็นไปได้นะครับที่ประเทศจีนเนี่ย ประสบปัญหาไฟดับนะครับเพราะว่าการขุดบิตคอยน์มันต้องใช้กำลังไฟฟ้าค่อนข้างมากและกำลังไฟฟ้าเนี่ยพอเวลาขุด ก็ต้อง ก็ต้อง อ่า การขุดเหรียญต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะนั้นพลังงานไฟฟ้าใช้มากนะครับในเฉพาะอำเภอซินเจียงนะครับที่มีการขุดบิตคอยน์ แล้วก็ เกิดเหตุไฟดับขึ้นมานะครับทำให้การขุดบิตคอยน์เนี่ยมันต้องหยุดชะงักลงครับ บิตคอยน์ก็หยุดการพลังการขุดนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาบอกว่า อ่าบิตคอยน์เนี่ยก็ อาจจะนะครับราคาที่มันลดลงนะครับจาก หกหมื่น สี่พัน แปดร้อย นะครับ ลดลงเหลือประมาณ อ่า ห้าหมื่นสี่พัน นะครับโดยค่าเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับลดเนี่ย นะครับอยู่ที่ ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ หกถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับราคาก็บิตคอยน์ก็ลดลงไปอีกนะครับ และก็เชื่อว่าบางที่นะครับก็ราคาบิตคอยน์เนี่ยลดไปถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า ไฟดับเนี่ยแหละนี่เป็นปัญหานะครับและก็ ไฟดับที่ประเทศจีนก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่อาจจะทำให้บิตคอยน์ราคาร่วงลงไปได้ ซึ่งอันนี้เป็น แค่สมมติฐานนะครับแต่ว่า มันก็เป็นความจริงอยู่นะครับประเทศจีนนี่มันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มี มีพลังการขุดเยอะมากๆนะครับมีคนขุดเยอะมากๆก็เป็นส่วนที่ทำให้ ราคาบิตคอยน์ร่วงลงไปนะครับเหมือนกับที่ กลุ่มของ Coinbase นะครับที่เทขายหุ้นต่างๆก็เป็นอีกส่วนที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยร่วงยับเลยและเหรียญ Altcoin อื่นๆสำหรับวันนี้ข้อความนี้เป็นประโยชน์ท่านหรือไม่นะครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เรามีสามช่องทาง Blockdit Facebook และ YouTube นะครับเข้าไปติดตามเราได้ตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับติดตาม กับช่องของเราได้ครับในช่อง The Master Seed ทรี Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ